กฎแห่งกรรม สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ คลิปนี้เรามาฟังเรื่องราวของกฎแห่งกรรมกันบ้างนะครับ เรื่องแรกครับ พากเพียร เราไปฟังกันครับ เสียชีพอย่าเสียสัตย์ เป็นคำขวัญที่ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆซึ่งตามหลักของพระพุทธศาสนาก็เช่นกัน ความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ก็เป็นคำสอนหนึ่งในพระพุทธศาสนา ซึ่งอันที่จริงแล้ว คนเราจะเป็นคนดีได้ก็ต้องมีความซื่อสัตย์ มีสัจจะเป็นนิสัยประจำตัว ไม่ว่าจะเป็นบุคคลในศาสนาใดก็ตาม เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ให้เห็นอย่างชัดเจนทีเดียว ถึงการกระทำของตัวบุคคล ที่ต้องได้รับผลของการตอบแทนของตัวเอง ไม่ว่าการกระทำนั้น จะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ ว่าทำดีได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว ลุงศักดิ์ เป็นหนุ่มใหญ่วัยเกือบหกสิบปีแล้ว บุคลิกเป็นคนเปิดเผย อารมณ์ดี พูดจาเสียงดังฉะฉาน รูปร่างสูงใหญ่ ใบหน้าคมคาย มีรอยยิ้มอยู่เป็นนิด ใครเล่าจะนึกว่าบุคคลผู้นี้ จะเปลี่ยนแปลงไปได้ถึงขนาดนี้ จากคนที่ผอมแห้งใบหน้าเคร่งเครียดซีดเซียว มีสภาพทางสังคมที่ย่ำแย่ เพียงเวลาไม่กี่ปีก็กลายมาเป็นเถ้าแก่ใหญ่ไปแล้ว เริ่มต้นชีวิตในวัยเด็ก มีครอบครัวคนจีนที่มีฐานะร่ำรวยอยู่ครอบครัวหนึ่ง ได้ให้กำเนิดเด็กชายหน้าตาน่าเอ็นดูขึ้นมาคนหนึ่ง ซึ่งเป็นธรรมดาของคนจีน ย่อมจะดีใจมากที่ได้ลูกชายไว้สืบสกุล บิดามารดาจึงทุ่มเทความรักทั้งหมดลงมาสู่เด็กชายที่ใช้ชื่อว่าเด็กชายศักดิ์แต่เพียงผู้เดียว ตลอดเวลาในวัยเด็กการเลี้ยงดูเอาใจใส่ เป็นไปอย่างดีที่สุด หากอยากได้สิ่งใด ก็ไม่เคยได้รับการขัดใจจากพ่อแม่ เด็กชายศักดิ์เป็นเด็กที่เฉลียวฉลาด ช่างเล่นและไม่กลัวใคร พอเริ่มเข้าสู่วัยเรียน บิดาจึงนำตัวไปเข้าเรียนในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ชีวิตช่วงนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงไปบ้างเล็กน้อย จากการที่เคยถูกตามใจอยู่เป็นประจำ ก็เริ่มถูกบังคับ ถูกวางระเบียบให้ทำในรั้วโรงเรียน แต่ก็ไม่ได้ทำให้นิสัยใจคอเปลี่ยนไป กลับกลายว่ายิ่งเป็นที่รักใคร่ของครูอาจารย์และเพื่อนฝูง เมื่อเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น ด้วยความที่เป็นคนรักเพื่อน และก็มีเพื่อนมาก เด็กชายศักดิ์ก็เริ่มมีนิสัยแปลกๆขึ้นมา จากการที่เป็นคนที่ตั้งใจเรียน ก็เริ่มหนีเรียน ออกไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ บางครั้งก็ออกไปชกต่อยกับเด็กจากโรงเรียนอื่นบ้าง ทั้งนี้ถ้ามองกันแบบวัยรุ่นก็ไม่แปลกอะไร แต่ในสายตาครูบาอาจารย์และพ่อแม่ เด็กชายศักดิ์แปลกไปมาก จากเด็กที่เรียบร้อย ก็เริ่มพูดจาห้วนๆ กระโชกโฮกฮาก โดยเฉพาะเวลาอยู่ในมุมเพื่อนฝูง จากเด็กชายกลายเป็นนาย ด้วยใบหน้าที่คมคาย บุคลิกที่สูงสง่า หนุ่มศักดิ์จึงเป็นที่หมายปองของสาวๆ นิสัยอันใหม่ที่ได้มาคือความเจ้าชู้ หนุ่มศักดิ์เริ่มมีแฟน และใช้ชีวิตแบบสนุกสนานเฮฮาไปจนเลยขอบเขต มีผู้หญิงเปลี่ยนหน้าอยู่เรื่อยๆ แต่ถึงกระนั้น การเรียนของเขาก็ไม่เคยเสีย เพราะความที่เป็นคนฉลาดอยู่แล้ว และส่วนดีที่สุดของหนุ่มผู้นี้ ก็คือการเป็นคนที่มีสัจจะรักษาคำพูดอยู่เสมอ เมื่อกระทำผิดครั้งใด ถูกจับได้ก็ยอมรับผิดเสมอ ไม่เคยบิดพลิ้ว หรือโยนความผิดให้เพื่อน จึงยิ่งทำให้เป็นที่รักของเพื่อนฝูงเป็นอย่างมาก เวลาผ่านไป จนกระทั่งสุราได้เริ่มเข้ามามีบทบาท ในชีวิตของเด็กหนุ่ม อย่างลุงศักดิ์ เพียงเพราะความอยากลอง แต่พอเริ่มรู้รสชาติก็ติดเสียแล้ว จนในที่สุดก็ไม่ได้เรียนต่อ หลังจากจบมัธยมปลายบริบูรณ์แล้ว หนุ่มศักดิ์ก็ใช้ชีวิตหลังวัยเรียน แบบหนุ่มเจ้าสำราญอย่างเต็มที่ ด้วยความเป็นลูกคนมีเงิน พ่อแม่รักและตามใจ อบายมุขทุกอย่างจึงมีมาในชีวิตทั้งสิ้น แต่มากที่สุดก็เห็นจะเป็นเพื่อนรักก็คือสุรา ต่อมาหนุ่มศักดิ์ไปพบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งงามเพียบพร้อมไปทั้งมารยาท บุคลิก หน้าตา เป็นแบบอย่างของกุลสตรีเลยทีเดียว หนุ่มศักดิ์จึงเริ่มต้นชีวิตครอบครัว โดยละอบายมุขเกือบทั้งสิ้น ทั้งความเจ้าชู้ก็หมดไป เหลือแต่ความรักที่มีอย่างมากมายต่อหญิงสาวผู้เป็นภรรยา แต่ทั้งนี้ความรักอย่างหนึ่งที่หนุ่มศักดิ์พยายามจะเลิกแต่ก็เลิกไม่ได้ตัดก็ไม่ขาด นั่นก็คือสุรา ลุงศักดิ์จะดื่มทุกเวลา ไม่เลือกโอกาสและสถานที่ แม้จะได้รับการขอร้องจากผู้เป็นสุดที่รักก็ตาม ทำให้ฐานะการเงินเริ่มย่ำแย่ ประกอบกับกิจการค้าของบิดาประสบกับภาวะขาดทุน จากบุคคลที่เคยสุขสบายก็เริ่มลำบากจนเหลือแต่สภาพที่แทบจะเรียกได้ว่า หมดเนื้อหมดตัว เงินมีเท่าไหร่ก็เอาไปซื้อเหล้ากินหมด ไม่นึกถึงอะไรทั้งสิ้น แม้กระทั่งภรรยาที่เขารักมากที่สุดแต่จากการที่มีคนคอยประคับประคอง คอยให้กำลังใจอยู่เสมอ ซึ่งไม่ใช่ใครก็คือภรรยานั่นเอง ทำให้ลุงศักดิ์มีความคิด และมีกำลังใจที่จะเลี้ยงชีวิต ด้วยการทำการค้าขึ้นมา อาศัยที่ว่าตนเองเป็นคนที่มีเพื่อนมาก และทุกคนก็อยู่ในฐานะที่จะให้ความช่วยเหลือแก่ตนได้ จึงเริ่มสร้างเครดิตให้แก่ตนเอง โดยเริ่มกู้ยืมเงินเพื่อนฝูงมาลงทุน เครดิตของลุงศักดิ์ไม่เคยเสีย หนี้สินชำระตรงเวลาเสมอ แต่มีสิ่งเดียวที่ผิดพลาด คือสภาพของตัวแกมีอาการเมาสุราอยู่ตลอดเวลา กลิ่นกายก็อบอวลไปด้วยกลิ่นสุรา การนัดหมายต่างๆก็เริ่มผิดเวลา เป็นผลให้การค้าต้องผิดพลาดอยู่บ่อยๆ เพราะแกไม่มีแรงที่จะไปพบปะหรือบางทีก็ติดลมในการดื่มสุราจนลืมการนัดหมายต่างๆ แล้วในที่สุด เพื่อนฝูงก็เริ่มระอาหลบหนีหลบหน้า หรือให้พบก็แบบเสียไม่ได้การเงินการลงทุนก็เลิกช่วยเหลือ พอจะไปขอความช่วยเหลือจากใคร ก็มักจะได้รับคำปฏิเสธ หรือไม่ก็ได้รับคำพูดที่ว่า ให้หายเมาแล้วค่อยมาพูดกัน แต่ลุงศักดิ์ไม่เคยมีเวลาไหนที่ร่างกายปราศจากสุรา และมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน การค้าก็ล้มเหลว หนี้สินก็พอกพูน ในที่สุด คนหนุ่มอย่างลุงศักดิ์ก็เริ่มคิดได้ว่า ถึงแม้ตัวเองจะเป็นคนที่มีสัจจะในเรื่องหนี้สิน มีมันสมอง เพราะเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว มีหนทางในการทำการค้า ที่มองเห็นลู่ทางและกำไรอยู่ตรงหน้า แต่จะทำอย่างไรได้ ในเมื่อทุกคนไม่มีความเชื่อถือในตัวของแกเหลืออยู่เลย ทุกคนที่เคยใกล้ชิด เคยให้ความช่วยเหลือ ก็พากันรังเกียจหมดสิ้น นอกจากภรรยาที่รักมากอยู่คนเดียว จากคำแนะนำคำขอร้องของผู้เป็นศรีภรรยา ทำให้ลุงศักดิ์ต้องการที่จะเลิกสุราอย่างเด็ดขาด และในที่สุด ลุงศักดิ์ก็ได้ไปรักษาตัวที่วัดถ้ำกระบอก หลวงพ่อผู้มีเมตตา ก็เต็มใจที่จะรักษาให้อย่างเต็มที่ แต่มีข้อแม้อยู่อย่างเดียว คือต้องให้สัจจะต่อหลวงพ่อ และต้องยึดถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะ ต้องพยายามรักษาศีล การให้สัจจะนั้นอยู่ว่าเมื่อได้รับการรักษาตัวจนหายแล้ว จะต้องเลิกข้องเกี่ยว เลิกเสพสุราอย่างเด็ดขาด ถ้าหากผิดสัจจะเมื่อใด ก็ขอให้ตัวเองต้องมีอันเป็นไป ซึ่งลุงศักดิ์ก็ยอมปฏิบัติตามโดยดี ไม่ได้คิดลำบากใจอะไรเลย เพราะพื้นฐานจิตใจจริงๆแล้ว แกก็เป็นคนรักษาคำพูดอย่างจริงจังอยู่แล้ว จะหนักใจก็รักษานี่สิ ซึ่งต้องใช้กำลังใจและความอดทนเป็นอย่างมากทีเดียว ช่วงแรกของการรักษา ลุงศักดิ์ทรมานทั้งร่างกายและจิตใจอย่างสาหัส วันทั้งวันมีแต่อาเจียน แล้วก็มีความอยากดื่มสุราเป็นที่สุด แต่เมื่อนึกถึงภรรยา นึกถึงคำพูดของเพื่อน ประกอบกับนิสัยที่มีความมานะ ทำให้ลุงศักดิ์ยอมรับสภาพไปได้ จนกระทั่งหมดอาการอยากและหายเป็นปกติ นั่นก็เหมือนชุบชีวิตใหม่เลยทีเดียว ลุงศักดิ์ได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างเป็นปกติสุขเสียที หลังจากที่ทนทุกข์ทรมานอยู่กับสุรามาตลอดครึ่งชีวิต โดยเริ่มกลับมาทำการค้าใหม่ในรูปแบบเดิม คือการใช้เครดิตและกู้ยืมมาลงทุน แรกๆก็ลำบากมากทีเดียว เพราะไม่ค่อยมีใครเชื่อว่า จะเป็นคนใหม่ แต่ด้วยความอดทน ความมีมานะ และการรักษาคำพูด จริงใจต่อบุคคลอื่น ทำให้ลุงศักดิ์เริ่มได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจอีกครั้ง กิจการค้าเริ่มฟื้นตัว บุคคลใกล้ชิดในวงการค้า ก็เริ่มติดต่อด้วยความสนิทใจ จากความไม่ค่อยไว้ใจในช่วงแรก กลายเป็นความนับถือในที่สุด และก็เพราะความดีของลุงศักดิ์ที่กระทำต่อบุคคลรอบข้าง ลุงศักดิ์ได้ลงทุนกิจการ จนได้ผลกำไรอย่างคุ้มค่า เพราะความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนั่นเอง ไม่น่าเชื่อเลยว่า จากบุคคลที่เคยถูกรังเกียจ จะกลายมาเป็นบุคคลที่เป็นที่ยอมรับในวงการการค้า เพียงในระยะเวลาไม่กี่ปี สามารถปลดภาระหนี้สินทั้งหมด และยังสามารถขยายการลงทุน ขยายการค้าออกไปได้อย่างกว้างขวาง จากกิจการเล็กๆก้าวเข้าสู่กิจการย่อม แล้วก็ก้าวเข้าสู่กิจการใหญ่ ที่มีการลงทุนนับร้อยล้านบาท ปัจจุบันลุงศักดิ์สามารถปลูกบ้านอยู่อาศัยในราคาเป็นล้าน มีชีวิตที่สุขสบาย แต่ลุงศักดิ์ก็ไม่เคยลืมบทเรียนอันเจ็บปวดในอดีต ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายตามความเหมาะสมของสังคม ไม่ยอมฟุ้งเฟ้อ และหมกมุ่นกับอบายมุขอย่างเด็ดขาด ยึดถือในพระรัตนตรัย รักษาศีลอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะในวันพระ ลุงศักดิ์กับภรรยาจะรับประทานแต่พืชผัก งดเว้นเนื้อสัตว์ โดยถือเป็นการลดกิเลสอย่างหนึ่ง จากการเริ่มต้นที่เป็นศูนย์ จนมีความเป็นอยู่อย่างสะดวกสบาย ลุงศักดิ์ถือความซื่อสัตย์ ถือสัจจะเป็นหลักในชีวิตตลอดมาครั้งหนึ่งได้มีเหตุการณ์ที่เข้ามาสู่ชีวิตของลุงศักดิ์โดยไม่ได้เจตนา กล่าวคือหลังจากที่เกิดเหตุในครั้งนั้น ยิ่งทำให้ลุงศักดิ์ยึดถือในพระรัตนตรัยและสัจจะอย่างแน่นแฟ้นกว่าเก่า และระมัดระวังตัวในการดำเนินชีวิต ให้อยู่ในความถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนาอย่างยิ่งยวดทีเดียว โดยจะไม่ค่อยได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงเก่าๆเท่าใดนัก ก็เพราะกลัวว่าจะถูกคะยั้นคะยอให้ดื่มสุราและของเมาต่างๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เกิดมีงานเลี้ยงที่สำคัญงานหนึ่ง ซึ่งลุงศักดิ์ปฏิเสธไม่ได้ เมื่ออยู่ในงานก็ดื่มแต่น้ำเปล่า หรือน้ำชาโดยไม่ได้สนใจกระยั้นขยอของเพื่อนๆ เมื่อเริ่มรับประทานอาหาร ก็มีเพื่อนคนหนึ่งเปิดฝาขวดสุรา และก็รินลงไปในหม้ออาหาร แล้วก็พูดว่า เพื่อเป็นการเพิ่มรสชาติของอาหาร และก็เทสุรานั้นลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ลุงศักดิ์เองก็ไม่ทันนึกอะไร คงรับประทานอย่างปกติ แต่พอเลิกงาน กลับถึงบ้านลุงศักดิ์ก็มีอาการปวดท้องอย่างหนัก และอาเจียนอยู่ตลอดเวลา อาเจียนมากจนกลายเป็นเลือด ภรรยาของลุงศักดิ์เห็นอาการของลุงศักดิ์ก็ตกใจมาก ในตอนแรกคิดว่าอาหารเป็นพิษ จึงซักถามลุงศักดิ์ว่ารับประทานอะไรมาบ้าง ลุงศักดิ์ก็เริ่มนึกรายการอาหารมาทีละอย่าง จนกระทั่งมาถึงรายการอาหารที่มีการเทสุราลงไปปรุงรส พอนึกขึ้นได้ ลุงศักดิ์ถึงกับขนลุกซู่ และร้องว่าเป็นเพราะตัวเองไม่รักษาสัจจะนี่เอง ที่ทำให้ต้องเจ็บปวดทรมานอยู่นี้ ภรรยาของลุงศักดิ์จึงให้ไปจุดธูปบอกกล่าว ขอขมาลาโทษแก่หลวงพ่อ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนไม่ได้ตั้งใจ และไม่ทันคิดว่าจะเป็นการละเมิดสัจจะที่ให้ไว้กับหลวงพ่อ ตนจึงขอขมาและขอตั้งสัจจะใหม่ว่าจะไม่ขอรับอะไรก็ตาม ที่มีส่วนผสมของสุราเข้าสู่ร่างกายอีกเลย จะระมัดระวังตน และจะตั้งใจอยู่ในศีลตลอดเวลา พออธิษฐานเสร็จ ธูปยังไม่ทันหมดดอกก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ ที่อาการของลุงศักดิ์หายเป็นปกติไม่มีวี่แววเลยว่า ได้เคยเจ็บปวดทรมาน กับอาการป่วยที่เป็นอย่างกระทันหัน แล้วก็หายอย่างกระทันหันเช่นกัน คงเป็นเพราะอานุภาพของความดี และการตั้งใจจริงของลุงศักดิ์ จะปฏิบัติตนอย่างถูกต้องในคำมั่นสัญญากับหลวงพ่อนั่นเอง อาการดังกล่าวจึงหายไปโดยง่าย ที่เป็นในตอนแรกคงเป็นการเตือนใจเท่านั้น ว่าลุงศักดิ์ได้เผลอตัว ไม่ปฏิบัติตามสัจจะแล้ว แม้จะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม เรื่องราวของลุงศักดิ์ คงเป็นข้อพิสูจน์คำสอนของพระพุทธองค์ได้เป็นอย่างดี ในข้อที่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน และทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ซึ่งลุงศักดิ์เอง ก็ประสบมาแล้วทั้งผลของความชั่วและความดี และข้อสำคัญก็คือ ความตั้งใจและมานะพยายามของลุงศักดิ์นั่นเอง ที่ทำให้ชีวิตก้าวขึ้นมาสู่จุดสูงสุดได้อีกครั้งหนึ่ง อีกสักเรื่องนะอีกสักเรื่องนะครับ บันดาลกรรม ราตรีที่ไร้เดือน ประจวบกับท้องฟ้าที่โปร่ง ปราศจากกลุ่มเมฆในท้องฟ้าคืนนี้ มีเพียงแสงดาวดวงน้อยใหญ่ ช่วยกันกระพริบแสงแข่งระยิบระยับ คืนใดที่แสงดาวกระพริบระยิบระยับทีๆ แสดงว่าคืนนั้น ลมบนจะแรง อากาศที่แสนทรมานของฤดูหนาว ดูมันเพิ่มความเย็นขึ้นหลายเท่า มองลงเบื้องล่าง พื้นนายามราตรีที่ดารดาษไปด้วยรวงข้าวที่กำลังสุก เป็นพื้นแผ่นเหมือนท้องทะเล เวลาลมพัดในเงาสลัว คล้ายมันม้วนตัวเป็นลูกคลื่น แสงตะเกียงจากกระซุ้มลานนวดข้าว อยู่ห่างกันเป็นระยะระยะ นาของใครของมัน หอมกลิ่นฟางข้าว นอนฟังเสียงธนูว่าวจุฬา ส่งเสียงดังประชันกันไปจนตลอดสว่าง ยิ่งวันใดอากาศเบื้องล่างไม่มีลมพัด คืนนั้นล่ะ น้ำค้างลงแรงที่สุด ออกจากกระซุ้มต้องเอาผ้าขาวเคียนหัวป้องละอองหมอก เสียงกองไฟที่ก่อไว้ข้างกระซุ้มประตูแตกดังปอแปะปอแปะ คืนใดหนาวจัดๆก็ลุกขึ้นมาเอาหัวเทศหมกไฟหัวสองหัว แล้วก็กินแก้ง่วง รอเวลาให้แสงอาทิตย์ขึ้น เพื่อที่จะได้ความอบอุ่นจากแสงแดด อยู่กลางท้องนาที่มีป่าห้อมล้อม นั่งนึกทบทวนความจำ ภาพในอดีตมันหลอนผุดขึ้นมาเป็นห่วงๆเมื่อครั้งไปทำบุญที่วัดหัวดง บริเวณวัดในเนื้อที่ประมาณสามสิบกว่าไร่ กุฏิหลังเล็กๆมุงหลังคาปลูกไว้ตามขอบรั้ว มีสิบห้าหลัง ตรงกลางเนื้อที่ยกศาลาไว้ ด้านทิศตะวันออกของศาลา มีต้นโพใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาตระหง่านร่มคลึ้ม อายุคงหลายร้อยปี หลวงพ่อชี้ให้ดูที่โคนต้นโพ ทุกคนที่เห็นภาพแล้วต่างก็ตกตะลึง ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นสภาพชีวิตที่เกิดมา เกิดมาทำไม ทำไมบั้นปลายชีวิตจะต้องลงเอยกันแบบนี้ ผู้หญิงผมเผ้ายุ่งเหยิง เสื้อผ้าดำมอมแมม ปรบมือปากร้องเพลง ลาก่อนนะเธอ ไม่ช้าคงเจอกันใหม่ บ้านพี่อยู่ไกล อยู่ไกลพี่จะอยู่ แล้วเธอก็เดินรำรอบต้นโพ อีกหน่อยก็นั่งหัวเราะคิกคิก อีกหน่อยก็ลุกขึ้นร้องไห้ รำพึงรำพัน ถึงความปวดร้าวในอดีต ปากก็พูดว่าโธลูกแม่ แล้วก็ให้ลูกกินนม ต่อจากนี้เราสองแม่ลูก จะไม่จากกันนะ ลูกนะ คนธรรมดาอย่างเราเราดูแล้วยังปวดหัว จะพลอยเสียสติไปกับแกอีก หลวงพ่อก็เลยชวนให้ไปนั่งในศาลา แล้วท่านก็เริ่มเล่าประวัติหญิงผู้มีกรรมที่อยู่ใต้ต้นโพให้ฟัง เมื่อครั้งชีวิตของเดือนกำลังรุ่งโรจน์ เท่าๆที่อาตมาจำได้ว่า กิจการของแม่เดือนคนไม่ขาดบ้านเลย งานที่แกทำก็คือเป็นคนทำแท้ง ก็ไม่รู้เหมือนกันละนะ ว่าแกไปเรียนวิชาทำแท้งมาจากไหน แกเริ่มจับงานนี้ตั้งแต่อายุสิบเจ็ด อาตมาที่เคยเตือน ก็เตือนด้วยความหวังดี ให้แกเลิกทำอาชีพนี้ เพราะมันจะเป็นบาป แต่แกก็ไม่ยอม กลับเถียงอาตมาซะอีกว่า หลวงพ่อส่วนหลวงพ่อ ขอให้มีเงินเข้าบ้านวันละพันก็พอ เขาพอใจอยากให้ทำ เขาถึงมาจ้าง มันเป็นเงินที่ได้มาบริสุทธิ์เหมือนกันนะ สมัยนี้มีเงินเยอะๆไม่บาปหรอกหลวงพ่อ เมื่ออาตมาเตือนและชี้แจงให้เห็นโทษเรื่องเวรกรรม เขาไม่เชื่อ อาตมาก็ไม่รู้ว่าจะช่วยเขาได้อย่างไร ได้แต่นึกสงสาร เพียงคิดแต่ในใจว่า แม่เตือน นี่อีกไม่นาน กรรมที่ฆ่าเด็กในท้อง ต้องตามสนองแน่นอน ไม่วันใดก็วันหนึ่ง รายได้เข้าบ้านไม่ต่ำกว่าวันละพัน แม่เดือนก็เก็บหอมรอมริบได้เงินก้อนหนึ่ง จึงปลูกบ้านใหม่ดูสวยสง่าภูมิฐานในหมู่บ้าน เรียกว่าเป็นเศรษฐีตั้งแต่อายุยังน้อย ชื่อเสียงในละแวกอำเภอ คนก็รู้จักกันหมด ออกจะเป็นคนกว้างขวางในวงสังคมด้วยซ้ำไป ในที่สุด เดือนก็ตัดสินใจสละโสดแต่งงานกับลูกชายกำนัน อยู่กินด้วยกันไม่ถึงสองอาทิตย์ ไฟก็ไหม้เรือนหอของเดือนเหลือแต่ซาก ซึ่งนำความเศร้าโศกเสียใจมาสู่เจ้าของบ้าน จนเหลือที่จะพรรณนา สู้อุตส่าห์เก็บหอมเก็บทองจนมั่งมีพอสมควร ผลสุดท้ายก็มาถูกไฟเผาหมด นับว่าแทบสิ้นเนื้อประดาตัว กิจกรรมทำแท้ง วันทั้งวันไม่มีผู้ใดมาใช้บริการ จะด้วยสาเหตุก็เหลือที่จะทราบ เมื่องานหมด เงินก็ฝืด ประกอบกับตัวของเดือนเองก็เริ่มตั้งครรภ์อีกด้วย ในที่สุด เดือนก็คลอดลูกออกเป็นผู้ชายอ้วนจ้ำม่ำดูน่ารักที่สุด สามีก็เลยพาไปยกกระท่อมอยู่ปลายไร่ ชีวิตการครองชีพของรัก ดูทำท่าว่าจะฝืดเคืองหนัก ความสนุกเหมือนเมื่อก่อนก็หามีไม่ เพื่อนฝูงเคยคับคั่ง กลับลดน้อยถอยห่าง คงเหลือไว้แต่ความไร้ญาติขาดมิตร ข้าวสารที่สามีอุตส่าห์หามาได้ หมาเจ้ากรรมจากไร่ข้างๆ ก็มาขโมยกินทุกวัน ก็แปลกหมาตัวนี้ข้าวสารมันก็กิน เฉพาะปากท้องในครอบครัวของเดือน ก็รัดเข็มขัด ค่าครองชีพหนักเอาการอยู่แล้ว ยังมาเจอหมาขโมยกินข้าวอีก นำความเจ็บช้ำน้ำใจมาสู่สามีของเดือนเป็นอย่างมาก ไม่รู้จะพูดไงดี แค้นก็แค้น เดือดก็เดือด ที่หมามันมาขโมยของกิน มันจะมาก็ตอนใกล้สว่าง ตอนคนกำลังหลับสบาย ค่อนแจ้งวันนี้ถ้าได้ยินเสียงมันมา เดือนคอยสะกิดพี่ก็แล้วกัน เดี๋ยวพี่จะลับมีดตะขอไว้คมๆ จะฟันให้ขาดสองท่อนเลยนะ คอยดู เสียงสามีสั่งเอาไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะ มันอยากให้ถึงเวลานั้นจริงๆ คุยกันเสร็จทั้งสองก็หันหน้าเข้าหยอกลูก ซึ่งก็เป็นสายใจระหว่างทั้งสอง โซ่ทองของข้า เสียงพ่อพูดจาล้อลูก ผู้เป็นภรรยาได้ยินคำพูดของสามี ก็สุดแสนจะปลื้มใจ สุดรักสุดอาลัยก็คือลูก พยานรักของเขา ดูดูก็คือลูก ดูอีกทีวันนี้ก็เหมือนแม่ วันนี้หน้าตาของลูกแจ่มใสเบิกบาน ทั้งสองช่วยกันเอาลูกวางนอนลงข้างๆ ให้สุดดวงใจได้หลับ เวลาตื่นขึ้นมาก็เบิกบานสดชื่น เป็นขวัญใจของพ่อแม่ตลอดไป ช่วงราตรีนี้ เสียงลมพัดอู้ ลอดฝากระท่อมกระทบใบหน้าของเดือน จนทำให้รู้สึกหนาว เลยดึงเอาผ้าห่มมาปิดอก แต่หูของเธอก็ได้ยินเสียงกุกกัก ตรงปี๊บข้าวสาร ตอนนี้ก็จวนสว่างแล้ว คงจะเป็นหมาขโมยแน่ๆ นึกได้อย่างนั้น หล่อนก็สะกิดสามีเป็นเชิงกระซิบ พี่ พี่คะ ไอ้หมาขโมยมาแล้ว จัดการเถอะ สามีรักไม่พูดอะไร นึกในใจ เจ้าเสร็จข้าแน่ละ ไอ้หมาเจ้ากรรม จากนั้นก็ค่อยๆบรรจงหยิบมีดที่ลับไว้ แล้วย่องมาตรงปี๊บข้าวสาร เห็นเงาตะคุ่มก็เงื้อมีดจนสุดแขน ฟันลงจนสุดแรง เสียงร้องแอ้คำเดียว เสียงมีดกระเด็นหลุดมือ ผัวรักก็เรียกให้เดือนรีบจุดตะเกียง จะดูให้เต็มตาว่าไอ้หมาขโมยเป็นสัตว์เลี้ยงของใคร พอแสงตะเกียงสว่างขึ้น ผู้เป็นผัวรักก็ถึงกับหงายหลังผึ่งเลย ส่วนเดือนไม่ต้องพูดถึง หัวใจหล่นมาอยู่ที่เท้า เพราะภาพที่ขาดสองท่อน มันไม่ใช่หมาขโมย แต่กลับกลายเป็นบุตรสุดที่รักของตัวเอง ไม่รู้ว่าลูกสุดที่รัก คลานมาเล่นตรงปี๊บข้าวสารตั้งแต่เมื่อใด สำคัญว่าเป็นหมาขโมย ผัวรักฟันขาดตั้งสองท่อน ทั้งสองคนก็ร้องไห้โฮกอดศพลูก ที่คลุ้งไปด้วยกลิ่นคาวเลือด ปิมว่าจะขาดใจไปตามลูกสุดที่รัก นี่แหละโยม ผู้เป็นสามีก็โดนข้อหาฆ่าคนโดยประมาท ต้องไปใช้เวรใช้กรรมในคุก ผู้เป็นแม่นั้นตั้งแต่จัดการศพลูกเสร็จ ก็เสียสติ กระเซาะกระเซิงมาอยู่แต่ใต้ต้นโพนี่แหละ มันเป็นกรรมบันดาลที่ในอดีตเคยฆ่าเด็กทำแท้ง ในที่สุดกรรมก็ตามทัน กรรมใดก็แล้วแต่ ถ้าเราหยุดก่อกรรม หยุดทำเข็น กรรมนั่นก็จะยุติไม่เกิดอีก